สวัสดีครับพี่น้องผมได้มาถึงตลาดในกลางเมืองเอเธนนะครับ ตลาดเป็นสถานที่ที่ สมัยก่อน เรียกว่า Agora นะครับ ที่เขา ขายของเสื้อผ้าพืชผักเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับ ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ขายของนะครับ เป็นสถานที่ที่ขายความคิด หรือบอกเรื่องข่าวสารใหม่ๆนะครับ พี่น้องลองคิดดูนะครับสมัยก่อนไม่มี โทรทัศน์ไม่มีวิทยุ แน่นอนไม่มี Google นะครับ ฉะนั้นถ้าคนอยากจะรับรู้เรื่องราวใหม่ๆ อยากรู้ข่าวสารก็มาที่ตลาดนะครับ อาจจะพบกับนักเดินทางพบกับคนที่มาจากเมืองอื่นเพื่อเขาจะได้รับรู้ เรื่องราวใหม่ๆอาจารย์เปาโลจึงใช้วิธีนี้นะครับเข้ามาในตลาด ในเมืองเอเธน และท่านได้บอกเรื่องข่าวดีของพระเยซูคริสต์ กับคนในตลาด ให้สื่อสารอย่างกล้าหาญชัดเจน และน่าสนใจนะครับ จึงทำให้ นักปราชญ์ทั้งหลายในสภาอาริโอพากัส เกิดความสนใจ และเชิญชวนอาจารย์เปาโลขึ้นไปพูด ใน สภาอาริโอพากัสนะครับ พี่น้องนะครับในสมัยนี้ เรามีวิธีการสื่อสารข่าวดีอย่างไรบ้างครับ เรามีความพยายามที่จะ สื่อสารข่าวดีกับใคร ที่ไหนอย่างไร เราสามารถเรียนรู้อะไรจากวิธีการประกาศของอาจารย์เปาโล ในเมืองเอเธน ขอพระเจ้าทรงประทานสติปัญญา ความกล้าหาญ และความมั่นใจในข่าวดีเรื่องพระเยซูคริสต์ ให้เราเดินตามเส้นทางของอาจารย์เปาโล ให้เรารับรู้แบบอย่างจากอาจารย์เปาโลในการประกาศข่าวประเสริฐครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ